สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมป๊อปปี้แล้วนะฮะ วันนี้ก็มา เล่นเดี่ยวสี่กันอีกเช่นเคยนะฮะ
มาเลยมาเลย
วันนี้แขกรับเชิญของเราก็จะมีพี่เอ็กซ์นะครับ มีน้องพีท แล้วก็เป็นแขกรับเชิญพิเศษนะฮะ เป็นพี่บอยจากแคนสตอนะครับ มาร่วมสนุกกับเรา เริ่มกันเลยฮะ ในแผนที่ดินแดนเวทมนต์
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เรารู้นะฮะว่าใครจะไปคนแรกนะฮะ ซึ่งเมื่อวานผมก็ได้โดนแกล้งไปแล้วนะฮะ
ได้เล่นเป็นคนที่สาม
เปิดด้วยการสวัสดี แล้วก็ลิ้นเบิร์น กันเข้าไป
Double 12
น้องบีเปิด12ฮะ ทำ2 20โดนฮะ บอยก็ บินตามนะฮะ น้องพีก็บินตามฮะ พี่ก็เล่นแกนนะฮะ
Double 12
เอาฮะออโต้ไปฮะเมื่อกี้ฮะ
Double 6 7ตาฉันแล้ว
เราเอาชัวร์ก่อนฮะ กันเข้าคุกฮะ เปิด7ก่อนฮะ
7
หวังคูณ5ลึกๆฮะ <laughs>
Double 8เปิดคาถาหุ่นเชิด
เรียบร้อยครับ อันนี้ที่อัตโนมัติไปนะฮะ ออโต้ไป น้องพีก็ไม่ได้บินนะฮะ
4ตาฉันแล้ว
เจ็ดนะฮะ
7
อันนี้เกาะออกนะฮะ จัดไป2เกาะแล้วฮะ เราหวังคูณ5ลึกๆฮะ มีลุ้นฮะ
4
อ๋อ พี่ออกมาครับ เชิดตัวเองไปลงเกาะหรือเปล่าฮะ อ๋อ น้องพีทออกมานะฮะ
10
เรียบร้อยฮะ <laughs> สงสัยคงรวยไม่พอฮะ เอามารวยเพิ่มนะฮะ
แมวเหมียว ว้าวชนะแล้ว ไก่กุ๊กกุ๊ก ว้าวชนะแล้วหมูอูด
9.8M มาในนี้เราต้อง burn ช่วยฮะ
9
เน้น burn ความหวังเราอยู่ไม่ไกลฮะ ดูสิว่าพี่บอยจะพลาดหรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยฮะโดนกันแล้ว
6 ตาฉันแล้ว
ไปไหนดี ลอง
Double 10
เจ็บนะครับเริ่มเจ็บแล้ว
7 4 6
อืม
ตาฉันแล้วเป้าหมาย
เอานี่ก่อนแล้วกัน
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ ยึดพื้นที่
เป็นอย่างไรรับชมกันต่อฮะตอนนี้ เพิ่งเริ่มครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ
Double 12
พีเอ็กแปลนไม่ออกครับสร้างสามหลังฮะ ไม่ออกฮะ
10เสี่ยงดวง
เอาครับ ไปบินฮะ
10
น้องพีทนี่เริ่มรู้สึกว่าหัวร้อนนิดนึงฮะ
Double 10
พี่บอยต้องผิดมาครับ
เจ๋งอะ9
แท่นบูชาเพลิง
ตาฉันแล้วขอพลังมาเบิลจงสถิตกับท่าน
ทีนี้ก็ตั้งให้เฟี้ยวมากเลย ตั้งสองนะฮะ
Double 2ไม่นะ
โอ้ได้บินฮะ
ยึดพื้นที่
อ้าว พีทได้บินตามเฉยเลยฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
พีทเป็นไงฮะตอนนี้ ตัดสินใจตัดนะฮะ โอ้โหฮะบิน้อีกแล้วฮะ
เย พื้นที่ถู ยึดไปแล้ว
บินด่วนอีกหรือเปล่า โดดเงินอีกฮะเรียบร้อยฮะโอ้โห จิ้งจกนี่ออกจริงเลยฮะอ้าว
เย้
โอ้โหยอมเลย โอ้โหบินด่วนอีก โอ้โหยอมเลยฮะบินอีกไหมโอ้โหเจ็ดแค่
เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
โอ้โห บินด่วนอีกดิ โอ้โห3 รอบติดยอมฮะยอมอย่างนี้
Double 12
โอ้โหฮะเห็นกับตาเลยฮะ ครับเชิญไปไหนฮะ ลงแลนด์มาร์คหรือเปล่าเรียบร้อยครับ
ตาฉันแล้ว ใช้การ์ดป้องกันไหม
โอ้โห 78M โอ
ใช้การ์ดป้องกัน
้ ได้ห้าหมด ทำกันได้ลงคอโอ้โห ตายแล้วพี่บอย ทำกันได้ลงคอนะ
9
นี่คนเราฮะ
ตาฉันแล้ว
ยาวๆไปฮะ
Double 12ไม่นะ
อ้าวได้ฟรีฮะ
ยึดพื้นที่
ได้ฟรี แม่ ไปไหนไปด้วยกันจริงๆฮะผมกับน้องออฟเนี่ยผมบินเขาก็บินนะฮะ ถือว่าออกดีมาก
Double 12
โดนพี่อ้ำเชิดออกมาอีกวะเนี่ย จะไปเหลือเหรอคาดว่า เรียบร้อย <laughs> โอ้โห เจ็ดไหมเนี่ย
5
โอ้ยังรอด
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
ออบ พี่ไม่มีเงินแล้วออบ
ตาฉันแล้ว ไม่นะ
อ้าว บินฟรีเฉย อ้าวชิบหายแล้วไม่มีเงินซื้อต่อ
ยึดพื้นที่
โอ้มี โอ้โหเงินไม่มี เหลือ 2M ฮะ
Double 12
ได้บินด่วนฮะ ยังไงฮะพี่เอ็กตอนนี้ฮะ
สุดยอด
ดีนะไม่เชื่อผมไปอีก เชื่อผมไม่ตายหายอีกแน่นอนฮะ
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว 7
พีทอย่านะ จะทำอะไรหรือเปล่า อันแน่ อันแน่
9
อันแน่
ตาฉันแล้ว
ให้เรียกมาค่าอะไรมาแล้วฮะ
เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค double 10
โอ้โหได้บินอีกแล้วบินด่วนออกอีกหรือเปล่า
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
โอ้โหน้องพีชนี่บินตามเขาจริงๆฮะ
ตาฉันแล้ว
สุดยอดเลยฮะ
7
อ้าว ถอยเข้าหอย <laughs> จะเอาก้าวออกเกตเฉยเลย ไม่เป็นไรฮะก็ถือว่าอยู่ในที่ปลอดภัย
9
ยังไงฮะน้องพีนะ เกมนี้ยกให้เลยครับบินดีมากครับ บินจริงฮะ เอาฮะพี่บอยจะจบแล้วฮะ
ได้ยึดพื้นที่แล้วตาฉันแล้ว
ออกไปตัดได้ไหมนี่
6
โอ้โห ลงก่อนเย็ดเค ฮะ พี่เอต้องตัดแล้วฮะจังหวะนี้
3
สวยฮะ เราต้องยกนิ้วให้ฮะ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
แบรนด์อ๋อ
สร้างแลนด์มาร์ค 10
น้องพีทตัดได้ จิ้งจอกนี่บินดีมาก
ได้ยึดพื้นที่แล้ว double 12
เสาออกครับตัดคืนครับ โอ้โหฮะ สร้อยคอนี่ก็ออกดีนะฮะ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
บินด่วนหรือเปล่า เรียบร้อยฮะ เอาเลยฮะ มันกู้ฮะ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
บินอีกแล้วฮะบินตามอีกแล้วฮะ
ตาฉันแล้ว
แม่
double 12เสี่ยงดวง
บินด้วยแล้วกันนะ พูดถึงพี่เอ็กเบิล12ไปแล้วว่าทอย4นะฮะ ลาก3คนออกมาเอาเกาะ
Double 12
ออกมา ลงแลนด์มาร์กนะฮะ นั่นไงฮะ ผมคิดว่าพี่เอ็กน่าจะทำเช่นนั้นฮะ ผมนี่ไปก่อนเลยฮะ <laughs> โอ้ ตายหาก่อนอยู่ดีฮะ เรียบร้อย
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
เรียบร้อยแน่
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
พีท เอาไงดี เออไปยอมแล้วกันนะฮะ
ไม่นะเข้าข้างเลยอ่ะ
ยอมฮะยอมยอม ยอมยอมยอมโอ้โห ลง2-3รอบแล้ว
Double 2 4เสี่ยงดวง
มาครับ สร้างอะไรมาก
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงฮะ
8 6
พี่เอ็กนี่รวยมากครับค่าศึกษาเอ็มละ
Double 6
พี่เอ็กเบิ้ล6มาครับ
7
พี่เอ็กจบลายได้นั้นน่ะ สวยครับพี่สวย
4
แน่ เอามาไว้ก่อน
5
พี่เอ็กมีโอกาสจบได้
9
คุมเต่าออกแต่ทอย
ได้ยึดพื้นที่แล้ว 7
อ้าวยังไงฮะพีทอยู่ดีๆแจกตังค์เฉย อ้าวบินโอ้โหพีทเกมนี้บินดีจริงๆฮะยอมเลยฮะเรื่องบินยอม
Double 12
นะฮะตา
เสี่ยงดวง
คิดด้วยนี่บินดีจริงๆฮะ เราก็ลากออกมาหรือเปล่า อ๋อ ไปเที่ยวนะฮะ
6
นี่ฮะ โอ้โหสร้อยนี่ก็บินดีครับของพี่บอยฮะ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
บินดีจริง
7
อันแน่เอาอีกแล้วสองคนนั้นคิดว่าไม่รอดเรียบร้อย โอ้ ไม่ได้ห้าฮะเอ้ยไม่ได้เจ็ดนะฮะได้ห้า เอาละฮะพีทเริ่มรวยเหมือนกันฮะ หน่องพีทก็เริ่มรวยแล้วนะ ยังไงฮะพีทยังไงฮะ
8
คอยแปดมาแล้วมาฮะ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double 12
บอเบิ้ล12มา
เสี่ยงดวง
ทำอะไรมาฮะ
10
เอาฮะแจกตังค์เลยแล้วฮะ <laughs> รวยเลยพี่เอ็กซ์รวยมากฮะ 69M เข้าไปแล้ว
10
หันหลังไม่ออกนะพี่
5ได้ยึดพื้นที่แล้ว Double 2
บอยเบิ้ล2มา
5
มันจะเล็งแต่ว่าพลาด
เสี่ยง
อ้าวแต่ก็ได้บินฮะ ลงการ์ดดวงแต่ก็ได้บินนะโชคดีฮะ
4เสี่ยงดวง Double 12
น้องพี่มาแล้วมากแล้วฮะ โอ้โหบินอีกแล้วฮะ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
โอ้เมืองฟรีเลยฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เรียบร้อยบินหนวลอีกฮะ น้องพี่มาแรงฮะ บินอีกแล้วฮะโอ้โห
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
บินด่วนอีกไหมฮะดูฮะ <laughs> ไม่ด่วนนะฮะ นะฮะ คิดว่ารอบนี้ต้องโดนเหรอฮะ ของใครสักคนฮะ5กับ7เนี่ยฮะ อ๋อ7ไม่มาโอ้โหมา9ฮะ ดีแล้วไม่ออก7เนี่ยออก7นี่เงิบแล้ว 23M แล้วก็ใส่หมีอีกฮะ
8 ไก่ ว้าวชนะแล้วหมูอูด แพ้แล้ว Double 6
triple 6มาครับ เอาฮะ
5
ยังไงฮะตอนนี้
10
ฟ้าแตกแล้วเว้ยต้องแตกแล้วล่ะช็อตนี้ ต้องแตกแล้วล่ะเรียบร้อย
Double 12
2มาฮะ
ไก่ ว้าวชนะแล้วแมวเหมียว ว้าวชนะแล้ว7
7มา
เสี่ยงดวง
เข้าผ่านทางนะฮะ ใส่คูณ4เข้ามานะฮะตอนนี้ 22M
11 5
อ้าวยังไงฮะ ถ้าได้บินหนีนี่ฮาเลย
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
น้องพีชจบได้นะเนี่ย
Double 12
ฮะพี่บอยมาตัดได้ครับ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว7
เอ๊ะ4หรือเปล่าเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยช็อตนี้ต้องเรียบร้อยฮะ เอาฮะ ไม่ยอมฮะยอมกู้ฮะ
5
พี่เอกนี่ 134M แล้วโอ้โห
เสี่ยงดวง
เศรษฐีจริงๆเลยฮะ 134M แล้วฮะ โคตรพ่อโคตรแม่รวยเลยฮะ อ๋อน้องพีทยังไม่ยอมฮะ
7
นี่พยายามจะเก็บเมืองคู่ให้ได้ฮะ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
โดนเป็นหนักเหมือนกัน มีตั้งที่
Double 10
เอามาตัดได้ฮะ โอ้โหยังอยู่นะพ่อพี่เราก็ได้คืน
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
เกมนี้มันจริงฮะยืดเยื้อกันไม่จบไม่ง่าย
9
แต่ผมนี่ไปคนแรกเลย โอ้โห
7
วิ่งออกมาฮะ โอ้เงินเยอะอยู่แล้วฮะยังไงก็ซื้อได้นะ แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
จะว่าไปก็
4
พี่จบได้นะ เบิ้ลสองก่อน มาแล้วบิน
เวลาใกล้จะหมดแล้วนะ
ปุ๊บเรียบร้อย เหลือเวลาอีก2 นาทีฮะแล้วก็
Double 12
อีก12 รอบ
ได้ยึดพื้นที่แล้ว
ใกล้จบแล้วฮะ
Double 10
เอาละฮะ พี่บอยแจกเงินอีกแล้ว เบิ้ล10 มาอีกแล้วฮะ2มิลคิดต้นออกบัตรเชิญ
Double 10
พี่ยื้อเวลาไว้ได้นะเหลืออีก2 นาที
Double 8
เบิ้ล8มาฮะ
Double 12
2อีกแล้วยังไงฮะอันนี้
5เสี่ยงดวง
สร้างอะไรมากแล้วฮะ
สร้างแลนด์มาร์ค 8
อีก1 นาที 50 วิ
เสี่ยงดวง
เอาละฮะจอดนี้ได้เวลาเอาคืน คิดว่าพอคืนนี้ <laughs> ยังไง ยังรวยอยู่เลยฮะ เหลือเวลาอีก58 57วิฮะ คงจะไม่มีปัญหาอะไรฮะ135 M เข้าไปแล้วครับพี่เอก รวยมากฮะ <laughs> ชี้เป้าฮะเอาฮะจัดไปฮะ
5
<laughs> อีกครึ่งนาทีฮะ30วิฮะ
Double 12
เรียบร้อย 12เลย คงจะไม่มีปัญหานะฮะ135 M เข้าไปแล้ว
6ได้ยึดพื้นที่แล้ว
7 วิฮะ5วิ เอาละครับ ผม ตามนี้ฮะ132 M โอ้โหสุดยอดฮะรวยมาก
Double 10โหยเกือบชนะแล้วเชียว
ฮะ ก็อันดับหนึ่งก็เป็นพี่เอกนะฮะ
มาเลยมาเลย
ก็ ขอบคุณ ผู้ที่ร่วมสนุกกันวันนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ